เรายืนขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันขอให้เวลานี้เป็นเวลาที่เรานั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าให้ชีวิตของเรานั้นได้รับการเปลี่ยนพระเจ้าให้ได้เริ่มต้นจากใจในการที่เราเองนั้นจะใกล้ชิดติดสนิทพระเจ้าให้ใจของเราได้รับการเปลี่ยนด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้าเมื่อเราพบพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอวันนี้เวลานี้ขอพระองค์เมตตาให้เราทั้งหลายได้เป็นคนที่ได้รับการชำระความบาปพระเจ้าเพราะว่าคนที่ได้รับการชำระความบาปคือคนที่เชื่อในพระนามพระเยซูว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์ก็จะทรงโปรดเมตตาให้เขานั้นได้รับการชำระและเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและเขาจะได้กลายเป็นคนที่ได้รับการเปลี่ยนจากหัวใจภายในของเขาพระเจ้านิสัยใจคอของเขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงพระเจ้าและชีวิตของเขามีจะมีหนทางใหม่มีวิถีใหม่มีงานใหม่พระเจ้าจากการงานที่เขาเคยตรากตรำขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เขาได้รับพระพรในงานที่เขาได้ทำนั้นได้รับการงานที่เปลี่ยนไปพระเจ้าที่เขาจะสามารถหยุด งานในวันอาทิตย์วันสะบาโตหรือไปนมัสการพระเจ้าในค่ายหรือที่คริสตจักรของพระเจ้าได้ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าขอให้ใจขอให้วิถีขอให้เป้าหมายของเราได้เปลี่ยนไปเพื่อแผ่นดินของพระเจ้าขอให้ชีวิตของเราได้รับพระพรพระเจ้าขอให้จิตวิญญาณของเราได้รับการชูใจที่มาจากพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้า หากหัวใจของเรา ยังมีข้อบกพร่องอยู่เราก็อธิษฐานบอกพระเจ้า หากเรารู้สึกคับแค้นใจ เราก็บอกพระเจ้าหากเรายังรู้สึก มีการงานที่มันไม่สามารถมานมัสการพระเจ้าได้เราบอกพระเจ้าให้วิถีการงานของเราได้เปลี่ยนไปหากเป้าหมายในชีวิตของเรา ยังไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ขอให้ เป้าหมายของเราประสบความสำเร็จในการให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในใจของเรา ให้เราร้องบทเพลงนี้ด้วยกันครับดวงใจของฉันสงบเฝ้าคอย ดวงใจของฉัน สงบเฝ้าคอยพระองค์ ความรอดที่มาจากพระองค์ศีลาความจริง ป้อมปราการมั่นคงนิรันดร์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าไว้ วางใจ ในความรักพระองค์ โดยพระนาม องค์พระเยซูคริสต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว ดวงใจของฉัน สงบเฝ้าคอยพระองค์ ความรอดที่มาจากพระองค์ศีลาความจริง ป้อมปราการมั่นคงนิรันดร์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าไว้วางใจ ในความรักพระองค์ โดยพระนาม องค์พระเยซูคริสต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ให้เราได้ร้องจากจิตวิญญาณของเราร้องจากหัวใจของเรา รอคอยพระองค์ ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัย ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว เพราะความรักมั่นคงของพระเจ้า พระองค์ทรงไม่ทอดทิ้ง เราทั้งหลาย พระองค์ทรงอยู่กับเรา ให้การที่เราทั้งหลายนั้นที่จะเข้ามาเพื่อระลึกถึง พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้สร้างโลก และสรรพสิ่งทั้งปวง ฟ้าสวรรค์เป็นที่ประทับของพระองค์ และมนุษย์ในโลกพระองค์ก็ทรงสร้าง เมื่อก่อนนี้เราอาจจะเป็นคนบาป แต่เมื่อเรามาพบพระเยซู พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งหลาย และวันนี้เราทั้งหลาย จึงได้เข้ามานมัสการ อธิษฐาน ฟังพระวจนะ ให้ชีวิตของเราได้เปลี่ยนไป และเปลี่ยนแปลงกับพระเจ้า ขอให้ชีวิตของเรานั้น ที่จะระลึกถึงพระเยซูคริสต์ตลอดลมหายใจของเรา และให้เวลานี้เป็นเวลาที่เรารับมหาสนิท โดยการระลึกถึงพระเยซูคริสต์ร่วมกัน เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้า ได้รับจากองค์พระผู้พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงโปรดนำพิธีนี้เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะระลึกถึงพระเยซูคริสต์ บนไม้กางเขน ให้เราทั้งหลายนั้นที่จะ หยิบขนมปังและระลึกถึงพระวรกายของพระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงแตกหัก เพื่อเราบนกางเขน ที่เราทั้งหลายนั้นจะกินขนมปังนี้ และระลึกถึงพระเยซูอย่างมีความหมายร่วมกันในเวลานี้ เมื่อพระเยซูทรงรับประทานขนมปังแล้วพระองค์จึงทรงหยิบถ้วยด้วยการอย่างเดียวกันและตรัสว่า ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา เมื่อท่านทั้งหลายดื่มจากถ้วยนี้เวลาใดก็ดื่มเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเรา พระองค์ทรงวายพระชนจากกางเขนและหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อชำระล้างความบาป ในชีวิตของเราทั้งหลาย เมื่อเราทั้งหลายได้เชื่อว่าพระองค์ทรงชำระความบาปเราได้แล้ว ให้เราดื่มอย่างถ้วยนี้อย่างมีความหมายร่วมกันด้วยความเชื่อของเราทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลาย รับประทานขนมปังแล้วและดื่ม น้ำองุ่นแล้วก็ประกาศการวายพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และเราทั้งหลายก็เชื่อว่าพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ในวันที่สามและการฟื้นคืนพระชนม์มีความหมายถึงการที่พระองค์ทรงมีชัยชนะและเราทั้งหลายก็รับชัยชนะด้วยความเชื่อร่วมกับพระองค์แล้วนั้นวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราทั้งหลายนั้นจะจำเริญเติบโตขึ้นไปในความเชื่อเหมือนพระเยซูคริสต์ในทุกๆวันพระเจ้าข้าให้ความรักของเรานั้นได้จำเริญเติบโตขึ้นเป็นเหมือนพระเจ้าในทุกๆวันให้เราทั้งหลายนั้นที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาจิตใจจิตวิญญาณของเราเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ได้ในทุกๆวันขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและทรงอยู่กับเราช่วยเหลือเราปกป้องเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน พี่น้องเราบอกพระเจ้าด้วยว่าขอบคุณพระเจ้า เรายืนขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้อวยพรกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเราประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ เชิญ เชิญ คุณพ่อประสิทธิ์อธิษฐานเผื่ออาหารเที่ยงด้วยกันอาหารบ่ายนี้ด้วยกัน
ฮาเลลูยาสาธุการพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ขอบคุณสำหรับอาหารประจำวันวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ร่วมดื่มร่วมรับประทานขอให้อาหารวันนี้เป็นอาหารที่เสริม พละกำลังเรี่ยวแรง ในการที่ จะเดินทางกลับบ้านหรือประกอบการงานอาชีพต่างๆขอพระองค์อำนวยพระพรให้แก่ทุกคนที่ว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยอาหารวันนี้ เพื่อที่ดื่มกินเข้าไปแล้วให้เป็นเป็นอาหารที่เป็นยารักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้แก่พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานและกราบทูลพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารวันนี้ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน